เอ้ยตำซั่วหอยนาครับเอ้ยเก็บเองนะพี่น้องเด้อครับไปไต่กบมันนั้นเห็นหอยนาอุ้ยหลายครับพี่น้องพร้อมพักกันจองครับปลูก
มันบ่เหมือนจะทะลุ่นกัน
หัวไปค่อย มาครับตำซั่วหอยนาครับเอ้ย จังครับพี่น้องวันนี้ มาครับแซ่บๆกันครับ สวัสดีครับพี่ตะแดนแฟนที่เกิดหอดสู้ขุดสุขนครับ
สวัสดีจ้า สาวปุ๋ยจูผักจ้า
มาครับพี่น้องมาเนี่ยเบ้ยตำซั่วหอยนาครับเบ้ยเก็บเองนะพี่น้องเด้อครับไปไต่กบมันนั้นเห็นหอยนาอุ้ยหลายครับพี่น้องพร้อมพักกันจองครับปลูก เองแล้วครับพี่น้องแม่ที่เป็นผู้ปลูกครับบ้าปืนผู้กิน
ก็บักแตงโมหน่วยใหญ่ๆ
มาครับแซ่บๆกันครับตำซั่วหอยนาครับ
ฮ้อนวืดๆ
โอ้ย เหี้ยน้ำพี่น้องเอ้ย
ซิมมันกันไหนไป
ซีมังน้ำกันนะ โอ้
เป็นหยัง
แซ่บแล้ว
ติ
มามาพี่น้องมาแซ่บๆกันครับ
ลองเบิ่ง
ตำซั่วหอยนาพี่น้อง อืม ผักบุ้งเอาผักบุ้งเขาเอง เบบโอ
อืม้อืมผักขา นี่บอกผักขาตรงนี้
จวดเลยพี่น้องครับ
เนาะ
มามาพี่น้องมา อื
ผักขางามงามพี่น้อง
ม อืม นัวครับ
เอาลงวางซะมันเดี๋ยวว่าเห็น ว่าขึ้นมาอย่างเอาลงไปว่าทีไว้
โอ้ แซ่บจะนายพี่น้องเลย
ที่ชู ใช้มือต่วยบึบต่วยบึบ
มือละ <coughs> ยังแซ่บพี่น้อง
แต่วิลี
ลมบ่อยๆพี่น้องสงสัยฝนสิมาแล้วล่ะคือบัด
บ่เหมือนดอก ก็สิห่างสิแหม มันบ่เหมือนจะทะลุ่นกัน ให้ห่างออกไปสักกันบักแตงโมเก็บบักแตงโมขึ้นก่อน ตกก็จังตก
หัวเต็มเต็มพี่น้องเอ้ย ผักนะ ครับ หัวไฟไฟ เงานกขุบุบับบุบับ อืมแล้วก็ปุ่นแล้วเหนียวครับ
ผักกันจอง
โอนไป
ผักกันจองฮะเอามาปลูก ใส่ลังโฟม
พันแล้ว โอ้โห โอ้มือที่น้ำแน่ <coughs> น้ำจิ้มเทหาดครับ โอ้ยไปสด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  มาพี่น้องครับแซ่บๆกันครับ
เราเปิดเจอจุ่ม
อื้อหื
น้ำแกงเลยกัน
อ
ให้สิง่ายต่อ พี่น้องตั้งเลยไปเก็บเห็ดแน่เนาะเห็ดออกบ่เนาะ
อื้อหือ
ไปประถมนิเทศน้องมันสิน โรงเรียนเสือโกก วิทยาสัน เว้าตั้งแต่เลี้ยงเห็ด ตรงนี้หันเป็นอาจารย์น่ะ
น่าเฮ็ดเอาเด้
<laughs> อาจารย์ก็อยากเก็บเห็ดคือกันน่ะ
อืมอาจารย์กับคนเนาะ
หอดยามเก็บเห็ดก็เว้าแต่เลี้ยงเห็ดล่ะพี่น้อง
แซ่บครับพี่น้อง หลุมน้ำมันหน่อย อื้อหือ
แซ่บ เอาน้ำลงอันนี้ลงไปจุ่มน้ำ ข้าวปุ้น
อืมหอยนามาไป อืม ผัก หัวเลยพี่น้อง จด อืมตุ่มเลยบาด อืม
โอ้ไข่ ไข่บ่หอยนา เอา เนี่ยเหรอ
งมเลย อื้อหือ หัวนุ่มๆครับ หยำกุ๊บกับกุ๊บกับอยู่
ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ
อื้อหือ น้ำซึมออกไปในขัง <coughs> ในหัวหอยเนาะ คัก ครับ
หอยนาไข่ก็แซ่บ อืมไข่ เป็นไรเมา
ไปเบิ่งหมอลำนี่กินบักหอยนี่แหละยังบ่ได้เพียงเรา อื้อหือ หอยนากรอบครับ นุ่ม หยำง่าย
ตกลงเจ้าสิเอากลับมาเถอะนุ่ม
สุดแนว
กำลังนุ่มในเด้ จ้ะ
อืมครับ
หัวมันกรอบ ไข่มันนุ่ม
บ่
แม่นบ่
ได้ทุกรสชาติเลยนะ หยำง่าย หยำง่ายก็ว่ากรอบ ที่นุ่มๆแม่น
ยำยากก็ว่ายาก
อื้อหือ
เรียบร้อยดีดิ เนาะ เนาะ
ปั่นยัง
เนาะ
โอเค อืมขม
คมหยัง
ป่นหมกหอย อื้อหือ
มอมลำ
หัวหน่อยๆเต็มหมกกรอบไม่แตกนะ
อืม
อื้อหือ
อันนี้เอาลงไปเกี่ยงอีกบ้าง อันนี้บ่ได้ถึงน้ำจิ้มเด้บ่บ่ได้ถือกับน้ำตำ
ก็พันสุกไปไหนละ
อ่ะ
วางแห้ง แตงโมคือฝนพี่น้อง น้ำท่วมแตงโม
เคี่ยเหี่ยว มาเด้อไปสิมาอุดหนุนแตงโมน้ำท่วม แตงโมเคี่ยเหี่ยว บอกว่าเป็นตาอยากหน่อยปุ้ยเนาะ หมองมันบ่เหี่ยวก็มีหมองมันบ่ท่วมก็มีพี่น้อง ไปสนใจก็มา มาใกล้ๆ เอาบ่
เออ เอาลงจุ่มนี่เป็นตำแตงโมเลย
แม่นอยู่ อืมอีกา มาเห็นหยัง นางก็โจอยู่
เบิ่งแตงโม
เอาละ เป็ดพี่น้อง กินข้าวกินหวานแล้วก็ไม่กินข้าวอีกเอา
โอ้
เล่มตำบักหุ่งอีกเศร้าเผ็ดก็กินอีกตัว
แซ่บไปพี่น้องเอ้ย
ตำบักหุ่ง
เอาจังไดก็ขอขอบคุณขอบคุณเด้อครับอีกรอบหนึงครับพี่น้องที่ติดตามที่ชมครับบ่าวปุ้ยจุ๊ผักครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อกำลังใจครับพี่น้อง กินมื้อนั้นมื้อนี้พี่น้องเอ้ยแต่ละมื้อแต่ละเว้นแต่สิกินหยังแน่พี่น้อง คือบ่ออกสอกก็พอ <coughs> ผู้ใดอยากหยังก็คอมเมนต์มาเด้อพี่น้องเอ้ย แต่ก็คือบ่ออกสอกก็พอคือกันนะพี่น้อง เอาครับคลิปนี้ไปซ้ำนี่ครับพี่น้องคลิปหน้ามาใหม่ครับโชคดีความสุขอย่าเก็บอย่าไขอย่าจนครับลำเพื่อสู้กับทุกคนเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
จิ้วๆฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อพี่น้อง